อืม
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring.
คนยังไม่หมดแรงเนี่ย สวัสดีครับห่างหายกันไม่นานนะครับวันนี้แล้วก็มีทริปตกปลากันนะครับที่รังสิตนะครับ กัปตันนัทเจ้าพระยาชวนไป ตกปลาสวายคลองรังสิตนะครับว่าแล้วก็ไปกันเลยนะครับผม โอเคครับลุยกัน นี่ก็มาถึงแล้วนะครับรังสิตนะครับ ก็นัดกับน้องนัดไว้ เช้าครับพอดีครับไปด้วยกันเลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่า เราไม่ได้ลงเรือตกปลาคลองรังสิตมาเลยนะครับ โอเคครับก็มาถึงหมายแล้ว
ไปเรียนเหรอครับ
โอเคครับเราก็ มาเริ่มเซตอุปกรณ์กันก่อนครับว่าจะตกปลากันแบบไหนครับโดยกัปตันนัทเจ้าพระยาเป็นคนบอกนะครับ
บอกผมบอกว่า เคยทำอะไรอยู่
โอเคครับเข้าหมายกันดีกว่า
เออ อันนี้ใช้คัน วี ไอ พี Red Star เจ็ดฟุตนะครับ อันนี้ ร้านไฟช็อปมีขายครับรอกหมาป่า ก็มีขายนะครับ เอา ไปแล้ว
ติดเลยพี่ว่าติดเลยก็ได้น้ำไม่ไหล
ไปแล้ว
ไปเอาอีกไหม
<laughs> ไซไซจิ๋ว
ไปไป
เออ
ลองขาดนะ เออหัว
อ๋อถูก แต่นึกว่าของมันจมด้วย
พี่วันน่ากิน
อ๋อได้กระชังกระชังอยู่ข้างหลังน้อง เฮ้ยกระชัง สวิง แหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอขึ้นก่อน ตัวแรก ตัวแรกด้วย ประมาณสิบโล สิบกิโลได้ครับดูนี่
นี่ก็นับหนึ่งแล้วนะครับผม
สิบโล
เราปล่อยไปเลย
ฮะ
เริ่ม
โอ้
ตัวนี้นับสองนะครับ
จะพี่ปรับชิ่งให้มันต่ำขึ้น อืม ให้มันอยู่ อยู่ผิวน้ำเยอะขึ้นหน่อย อืม
เด็กปลาย
เนี่ยเมื่อกี้แบบ
ทางนี้ค่ะทางนี้
อ้าวแล้ว
นับสามนะครับ
กดเลยค่ะ กดเลยคีบอยู่ไหนคีบอยู่หลังนี้
เด็กขอเด็กกด
เออนี่เด็กกดปลา
ครับติดบ้างไหมครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงเลยครับ ตัวเล็ก
นับสี่ครับ
มือปลดอันดับหนึ่ง
รับเด็ก
ตกได้ลุ้น
โอเคเก่งมาก ตกเป็นเกมกีฬา
เหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับเป็นจ๊าบเตยเขียวนะครับผสมขนมปังป่นครับที่ร้านมีขายนะครับ
บ้านได้
เดี๋ยวไปสิบ
ใช่
ไปสิบสิบตัวสิบตัวลบ
สิบตัว
ไม่ละเอียดที่สุดนะ
เอาแล้ว ใจไหม สายแปด เอาแล้ว เอาได้โยได้โย เอ๋
นับห้าครับ
เก็บสกอร์ขึ้นเรื่อยๆ ปรับเบรกหน่อยปรับเบรกหน่อย น้องมาหัวเลยเนี่ยน้องมาหัวเลยได้มาหัวเลย ได้มาหัวเลยเลย มาหัวเลยเลยมาขึ้นมา ขึ้นมา ดูเบรกด้วยนะดูเบรกด้วยนะ
มันเปิดสายประมาณสามกิโล
เบรกอ่อนได้ไหม
ไม่เห็นขึ้นมาเลยนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆมาแล้วมาแล้ว มันว่ายมาแล้วเนี่ยนะมันว่ายมานี่แล้ว ค่อยๆค่อยๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนวะ ค่อยๆเล่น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  ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น อืม คนใช่ไหมหมดแรงเนี่ย
คุณเลยหมดแรง
ใจเย็นๆนะใจเย็น น้องระวังสาย งั้นบอกเพื่อพี่อ่ะ จุงมา
หมดแรงหมดเลย
โอ้ยสายปู
นับหกแล้วครับ
ไปไปหลังเรือไปไปหลังเรือ
ฮะ
นี่ คีเปอร์คีมา
ไม่แล้วหมดเลย
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้สวยๆลองเบ็ดนะ
ขอวันไว้กลาง
เอาชูก่อนชูก่อน ชูก่อนช้อนท้องชู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เที่ยงครับเที่ยงพอดี ครับก็ กลับดีกว่าครับเดี๋ยวมา ซ้ำใหม่ เดี๋ยวดูผลงานดูครับ นะครับใช้เวลา กลับบ้านครับ
To a new tomorrow.